ทำไมมึงพากูมาไกลถึงขนาดนี้อ่ะ มึงรู้ไหมเนี่ย กูขี่รถไกลน่ะดากกูออกฮ้อนหมดแล้ว
มันบ่ได้ไกลจากตัวเมืองในถนนหนทางสะดวกสบาย ซื้อดินแล้วเพิ่นแถมรถจักรเวฟแซ่บๆให้หนึ่งคันอีก
โอ้โห มีแถมรถจักรด้วยเหรอ ไปพาเจ๊ไปดูหน่อย ไปหาคนขาย
เจ๊เจ๊ย่างเลย
อะอะไรอะไรคืออย่าง
อ๋อก็เดินนั่นไง เดินเดินเดินเจ๊
เดินแล้วเหรอ
ครับครับโอ้ย
เดินก็เดินดินี่อย่างอย่างอย่าง
เมียนบ่เนาะกูเนาะ
สนับสนุนคลิปโดย โครงการดินจัดสรรแสนวิไล ดินงาม ราคาถูก ติดกับเส้นทางใหญ่เลขสิบ ทางอย่างกว้างเจ็ดเมตร มีไฟฟ้า มีไฟเยืองทาง ใบตะดินขอบทอง พิเศษ ซื้อดินในวันที่หนึ่งเดือนหกปีสองพันยี่สิบสี่ฮับฟรีไปเลยรถจักรเวฟห้อยหนึ่งคัน ทั้งจ่ายสดและจ่ายผ่อนเฉพาะมื้อเดียวเท่านั้น
โอ๊ยไอ้น้อย แกพาฉันมาทำอะไรที่นี่น่ะ
โอ้ยเจ๊เดี๋ยวเจ้าว่าเจ้าอยากได้ดินเนาะค่อยก็พามาเบิ่งละเด้ มักอยู่บ่ล่ะ
ที่นี่เขาขายยังไง
เออ มันมีเพิ่นขายนะสิเว้าสู่ฟัง
แล้วเขาขายกันยังไง แกก็พูดดิ รู้ไหมว่ามันร้อนเนี่ย ฉันจะเป็นวินอยู่แล้ว
ฟังสิเว้าสู่ฟัง อันเพิ่นให้จ่ายก้อนหันสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนยาวสามสิบหกเดือนบ่มีดอกไม้เออบ่มีดอกเบี้ย
ก็เหมือนทั่วไปนั่นแหละเนาะ ทำไมมึงพากูมาไกลถึงขนาดนี้อ่ะ มึงรู้ไหมเนี่ย กูขี่รถไกลน่ะดากกูออกฮ้อนหมดแล้ว
มันบ่ได้ไกลจากตัวเมืองในถนนหนทางสะดวกสบาย ซื้อดินแล้วเพิ่นแถมรถจักรเวฟแซ่บๆให้หนึ่งคันอีก
โอ้โห มีแถมรถจักรด้วยเหรอ ไปพาเจ๊ไปดูหน่อย ไปหาคนขาย เร็วๆไอ้น้อย
อันท่าค่อยนี่แม่ค่อยแหงย่างซานี่เนาะ
โอ้ลูกค้ามา
ท่าค่อยได้แม่เจ๊
สบายดีมาเบิ่งดินบ่
อีกหน่อย สวัสดีจ้า
มาเบิ่งดินบ่
ไอ้น้อย เขาพูดอะไร แปลดิ
มาเบิ่งดินบ่เจ้า
ไอ้น้อย เขาพูดอะไรน่ะ เจ๊ฟังไม่รู้เรื่องเลย แปลให้เจ๊ฟังหน่อยดิ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ค่อยสิแปลให้เจ้าฟังดอกโดยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิบอกเพิ่น
จะโดยทำไม รีบแปลหน่อย
เออใจเย็นๆเจ้าก็ได้เนาะ
สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วแม่นสอบถามเฮาได้เด้ออ้ายเด้อ
อ่าเจ๊ เขาพูดว่าถ้าสนใจคุยกับเขาได้เขามีส่วนลดพิเศษให้เขาพูดอย่างเงี้ย
ก่อนจะถามเรื่องอื่นนะไอ้น้อย แกถามเขาดิ เขามีห้องการไหม ฉันเหงื่อแตกหมดแล้วทางหลังฉันก็เปียกหมด ฉันร้อน
อันโดยโดยเจ๊ อันเพิ่นฮ้อนแหงนะและพาเพิ่นไปเข้าห้องการจากบ้านเนี่ยเพราะว่าให้เพิ่นมีห่มนะมีแอร์มีพัดลมอยู่หวะ
โอ้โดยโดยโดยห้องการเฮามีอยู่มอๆนี่เชิญเลยเด้อ
อันเจ๊เจ๊ ย่างเลย
อะอะไรอะไรคืออย่าง
อ๋อก็เดินนั่นไงเดินเดินเดินเจ๊
เดินแล้วเหรอ
ครับครับโอ้ย
เดินก็เดินอยู่นี่อย่างอย่างอย่าง
เมียนบ่เนาะกูเนาะ อันจังซีไอ พอดีเจ๊น่ะ เพิ่นอยากได้ดินเพิ่นเห็นว่ามันงามนะก็เลยพาเพิ่นมานี่แหละ
โดยเจ้ตามที่เจ้อ่าย่างเลาะเบิ่งดินเฮาเนาะเจ้สนใจโซนใดเป็นพิเศษบ่
ไอ้น้อยไอ้น้อยแปลให้เจ๊ฟังเลยแปลแปลแปล
อันคืออย่างนี้เจ๊ เขาพูดว่า มันจะเป็นที่สวยๆเนี่ย เจ๊ชอบตรงไหน ที่ไหนแปลงไหน จุดไหนเจ๊ก็บอกมาได้เลย ดีๆทั้งนั้นเลย
อ๋อบอกให้เขาแนะนำให้เลยตรงไหนดีเจ๊เอาตรงนั้น
โดยโดยเจ๊โดย
โดยอะไรบอกเข้าไปสิแกจะมาโดยโดยทำไม
อันนั้นอ้าย อัน เพิ่นว่าจังซี่นะ อันบ้อนได้คักบ้อนได้สะดวกสบายที่ว่างามแล้วให้เว้าย้ำอีกให้เพิ่นแน่เพิ่นเอาแท้เจ๊เพิ่นมีเงินเด้นี่
คือเจ้เฮาสิแนะนำเอาให้เจ้เอาโซนทางกลางนี่เนาะมันจะเป็นโซนที่งาม หรือว่าโซนทางหลังก็ได้เพราะว่าดินของเฮามันเป็นทางยาง มาตรฐานเบิดทางกว้างเจ็ดเมตรเนาะเจ๊จะเอาโซนใดมันก็งามเบิดคือกันเบิด ถ้าช่วงนี้เฮาจะมีโปรโมชั่น ซื้อดินแถมรถจักรไปเลยหนึ่งคันเฉพาะวันที่หนึ่งเดือนหกมื้อเดียวเท่านั้น ราคาดินของเฮามันเริ่มต้นแม่นราคาเมตรกะเล่หนึ่ง ห้าแสนยี่สิบห้าพันกีบต่อเมตร เจ้สิจ่ายสดจ่ายผ่อน ก็ได้รถจักรในมื้อนั้นไปเลย จ่ายก่อนเริ่มต้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าดินเนาะแล้วก็ผ่อนยาว สามสิบหก เดือนบ่มีดอกเบี้ย หรือสอบถามที่เบอร์ เก้า สอง เก้า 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 สี่ เก้า หรือ Facebook บริษัทแสนวิไลอสังหาริมทรัพย์จำกัดผู้เดียว
ไอ้น้อย แกช่วยอันแปลให้เจ๊ฟังหน่อยดิ เบอร์โทรอะไรมีแต่เก้ากับเก้าน่ะโอ้ย
อันเจ๊ อันเพิ่นว่าน่ะ ดีเอารถ มีแต่ตอนดีๆเอาเลยเอาเลย
อะไรของมึงเขาพูดตั้งมากมายแกพูดว่าดีคำเดียวนี้นะ
โธ่เจ๊ ดี จ่ายเงินแล้วก็เอารถจักรเมื่อเลย ดีเจ๊ดี
แน่มึงเอารถจักรมาล้อกูอีกแล้วนะ เอา ตกลงซื้อเลยเอาเอกสารมามาเซ็นกันเลย
โครงการดินจัดสรรแสนวิไล ดินงาม ราคาถูก ติดกับเส้นทางใหญ่เลขสิบ ทางอย่างกว้างเจ็ดเมตร มีไฟฟ้า มีไฟเยืองทาง ใบตะดินขอบทอง พิเศษ ซื้อดินในวันที่หนึ่ง เดือนหกปีสองพันยี่สิบสี่ หับฟรีไปเลย รถจักรเวฟห้อยหนึ่งคัน ทั้งจ่ายสดและจ่ายผ่อน เฉพาะมื้อเดียวเท่านั้น ราคาดินเริ่มต้นที่ ห้าแสนยี่สิบห้าพันกีบ จ่ายก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าดิน ผ่อนยาว สาม ปี บ่มีดอกเบี้ย สถานที่ตั้งอยู่ บ้านโพนไฮคำ เขตทางอน เมืองไซธานี นครหลวงเวียงจันทน์ อยู่ใกล้ขวดทางอน ใกล้โรงหมอ ใกล้ตลาดทางอน และใกล้แหล่งท่องเที่ยว เหือแผทางอน ดินห่างจากโรงงานโค้กโคคาโคล่า เพียง สอง กิโลเมตร สนใจสอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สอง แปด เก้า เก้า ห้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง เก้า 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 สี่ เก้า